เซอร์ไพรส์โฟกัสเข้าสภาเปิดตัวเป็นที่ปรึกษา อนุกมธ.อีสปอร์ตพรรคก้าวไกล วันนี้ที่รัฐสภานายจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณ สส.ฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลในฐานะประธาน อนุกรรมาธิการศึกษาอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกม และอีสปอร์ต สภาผู้แทนราษฎรได้แถลงเปิดตัวอนุกมธ.โดยได้กล่าวว่าก่อตั้งขึ้นเพื่อผลักดันและขับเคลื่อนวงการเกม และอุตสาหกรรมเกมของประเทศไทย ทั้งนี้วงการเกมเติบโตในทุกระดับจากกิจกรรมเพิ่มความบันเทิง ขยับไปสู่ธุรกิจขนาดใหญ่ที่มีมูลค่าหลายหมื่นล้าน สร้างรายได้อาชีพโอกาส และชื่อเสียงให้กับผู้เล่น ซึ่งประเทศไทยเราก็มีความพร้อมทุกอย่าง มีเงินทุนมีตลาดที่ใหญ่โต แต่อุตสาหกรรมเกมไม่เติบโตเท่าที่ควร รวมทั้งยังเป็นอุตสาหกรรมที่ต้องเติบโตอย่างโดดเดี่ยว ภาครัฐมีส่วนสนับสนุนบ้าง แต่ไม่ตรงจุดนัก ทำให้ประเทศไทยสูญเสียโอกาสที่จะสร้างรายได้ ซึ่งนายจิรัฏฐ์ยังกล่าวด้วยว่าคณะอนุกมธ.คณะนี้ ประกอบด้วยบุคคลหลากหลายในส่วนอุตสาหกรรมเกม ทั้งที่อยู่ในแวดวงสตรีมเมอร์ อาจารย์ นายกสมาคมและอื่นๆ เป้าหมายคือต้องการที่จะศึกษาสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับประเทศ เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนมาให้ข้อมูล รวมทั้งจะใช้ทุกกลไกที่เรามีสนับสนุน และส่งเสริมให้ธุรกิจเกมได้รับการสนับสนุนที่ตรงจุด จากทางภาครัฐสร้างความภาคภูมิใจ รวมไปถึงสร้างรายได้ให้กับคนในวงการ และประเทศชาติ และหวังว่ารัฐบาลจะนำเอาข้อเสนอและผลการศึกษาของเราไปใช้ในการพัฒนาอุตสาหกรรมเกมต่อไป ซึ่งทั้งนี้ในการประชุมอนุกมธ.โฟกัส จิรกุล นักแสดง และนักแคสเกมขวัญใจวัยรุ่นก็ได้เข้ามาเป็นส่วนร่วม เป็นที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการชุดนี้อีกด้วยล่ะค่ะ